นี่คือน้องจุ๋ยบัญชีในแบบที่คนอื่นคิด ส่วนนี่คือน้องจุ๋ยบัญชีตัวจริง จุ๋ยจริงๆ และพบกับสิ่งที่คนอื่นคิดแต่ความเป็นจริงในแบบของจุ๋ย
สิ่งที่คนอื่นคิด เรียนบัญชีต้องนั่งถอดรูทแก้สมการทดเลขกันหัวหมุน พักค่ะบัญชีเนี่ยมันเกี่ยวกับตัวเลขก็จริง แต่ไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดนะคะ อย่างหลักสูตรของจุ๋ยที่เรียนอยู่ตอนนี้เนี่ยจะสอนเกี่ยวกับการวิเคราะห์ต้นทุน การตัดสินใจรายรับรายจ่าย การลงทุน เทคนิคการสอบบัญชี และที่สำคัญจุ๋ยมีนี่ ค่ะเครื่องคิดเลขจุ๋ยเรียนคณะบัญชีมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะทุกคนไม่ใช่เด็กม.ปลายแล้ว และนี่แหละค่ะความจริงในแบบของจุ๋ยสิ่งที่คนอื่นคิดเด็กบัญชีเป็นเด็กอัจฉริยะชนิดที่มองโจทย์ปาร์ตเดียวแล้วแก้ได้เลย
19บวก777วงเล็บปิดลบ389บวก9บวก9บวก9เท่ากับเท่าไหร่
เวอร์ไปก็อย่างที่บอกแล้วค่ะว่าตัวเลขเราไม่ได้เรียนกันเหมือนตอนที่เราเรียนมัธยมแต่เอาจริงๆคนแบบนั้นก็จะมีจริงๆแหละที่ว่ามองโจทย์ป๊าดเดียวแล้วสามารถตอบได้เลยแต่จุ๋ยไม่ขนาดนั้นค่ะถึงจุ๋ยจะไม่ได้เก่งเลขมาเป็นทุนเดิมแต่เอาจริงๆนะพอจุ๋ยได้มาเรียนบัญชีที่นี่ก็ทำให้จุ๋ยได้พัฒนาทักษะเรื่องของการคิดวิเคราะห์ซะมากกว่าซึ่งมันก็เป็นศาสตร์ในบัญชีอยู่แล้วแล้วจุ๋ยก็ได้พัฒนาทักษะตัวเองในรายวิชาที่ชอบนั่นก็คือวิชาต้นทุนค่ะและนี่แหละคือความจริงในแบบของจุ๋ย สิ่งที่คนอื่นคิดจบบัญชีไปเพื่อไปทำรายรับรายจ่ายส้มตำปูปลาร้า40ไก่ย่าง25ข้าวเหนียว10 บาทลาบก้อย40รายรับ ไม่มี เฮ้ยไม่ใช่นะจบบัญชีไปเนี่ยมันไปได้หลายทางมากเลยไม่ว่าจะเป็นนักบัญชีพนักงานบัญชีเจ้าหน้าที่ทางการเงิน
ผู้ตรวจสอบบัญชีรับราชการอาจารย์ติวเตอร์เกี่ยวกับบัญชี ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษี ผู้ตรวจสอบภายใน Internal Audit
เห็นไหมเยอะแยะเลยนี่แหละค่ะความจริงในแบบของจุ๋ยสิ่งที่คนอื่นคิดเรียนบัญชีที่ศรีปทุมได้ฝึกงานกับบริษัทบัญชีที่ใหญ่ที่สุดในโลกเฮ้ยตั้งแต่ฟังมาอันนี้ของจริงคือตอนปี 4ถ้าเราจะไปฝึกงานที่นู่นทางคณะก็จะไปดีลกับบริษัทบัญชีชื่อดังที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ตั้งอยู่ในลาวให้เราได้มีโอกาสได้ไปฝึกที่นู่นแต่เอาจริงๆนะก่อนที่เราจะไปฝึกที่นู่นทางคณะก็จะมีศูนย์ฝึกสเปซที่เกี่ยวกับบันทึกบัญชีให้เราได้ลงมือทำก่อนที่จะไปฝึกจริงๆด้วยแหละนี่แหละความเป็นจริงในแบบของจุ๋ยสิ่งที่คนอื่นคิดเด็กบัญชีเป็นเด็กเรียบร้อยเจ้าระเบียบเนียบทุกระเบียบนิ้ว ไม่จริงมั้งจุ๋ยแค่เป็นสาวหวานๆเท่านั้นเองแต่ก็ไม่ได้เรียบร้อยขนาดที่ว่าพอถึงบ้านต้องไปนั่งร้อยพวงมาลัยเป็นงานอดิเรกนั่งพับเพียบตอนทานข้าวเดินห่างผู้ชายก็ต้องห่างกัน2 เมตรแล้วทุกคนอยากรู้ไหมล่ะว่าสาวบัญชีอย่างจุ๋ยชอบทำอะไร ไปเปลี่ยนชุดกันค่ะ
Dollar bills, watch it falling for me. I love the way Feels, dollar bills, dollar bills, keep on falling for me. I love the way it feels. I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money. All this stuff so yummy, yeah. Twerking, twerking when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping on my ass tonight.
Drop some money, dropping all my money. Drop some money, all this stuff so yummy, yeah.
Drop some money, dropping all my money. Drop some money, all this stuff so yummy, yeah.
เนี่ยแหละความจริงในแบบของจุ๋ย เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆทั้งหมดทั้งมวลที่พูดไปเนี่ยบอกเลยของจริงคณะบัญชีศรีปทุมเนี่ยแหละความจริงในแบบของจุ๋ยฮัลโหล
เท่ากับเท่าไหร่
ก่อนที่จะไปฝึกอะที่ทางคณะบัญชีและนี่แหละค่ะความจริงในแบบของจุ๋ย
คัดค่ะนะคะได้เลย